สวัสดีครับผมเข้มหัสวีร์นะครับหลายๆ คนคงเห็นอยู่แล้วนะครับว่าช่วงก่อนหน้านี้เข้มมีเดินทางไปต่างประเทศนะครับสภาพอากาศนะครับก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกับประเทศไทยมากๆและก็ห่างหายจากการดูแลตัวเองไปนานมากๆเหมือนกันนะครับในวันนี้กลับมาแล้วก็ต้องกลับมาดูแลตัวเองทั้งรูปร่างหน้าตานะครับผมแล้วก็ผิวพรรณต่างๆนะครับผมวันนี้ก็จะมีโปรแกรมให้ทำกันเยอะมากๆเลยนะครับผมก็จะมี Lipo Fat มี Coolcell นะครับผมแล้วก็ Ulthera นะครับวันนี้เข้มก็มาทำอยู่ที่ยูเรนัสคลินิกสาขาเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์นะครับบางกะปิ ซึ่งทางห้างก็ได้ renovate ใหม่นะครับผมแล้วก็ยูเรนัสคลินิกก็ได้เปลี่ยนโฉมใหม่ให้ดูล้ำมากขึ้นนะครับพร้อมด้วยเทคโนโลยีที่อัปเดตใหม่ วันนี้เข้มเลยเลือกมาดูแลตัวเองแบบคนไม่ค่อยมีเวลานะครับมาแล้วก็ขอทำหลาย ๆ อย่างเลยนะครับหากใครสงสัยนะครับว่าตัว Coolcell นะครับผมเป็นยังไงนะครับผม Coolcell เนี่ยวิธีการทำงานของเขานะครับผมก็คือ Coolcell จะเป็นทรีทเมนต์นะครับผมซึ่งเป็นโปรแกรมที่ฮอตมาก ๆ ของยูเรนัสคลินิกเลยนะครับ ใครมาทำแล้วก็ติดใจกลับบ้านไปนะครับผมตัวนี้นะครับผมตัว Coolcell ก็จะช่วยผลักวิตามินนะครับผมได้ลึกมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็ทำควบคู่ไปกับวิตามินนะครับของทางยูเรนัสคลินิกที่ออกแบบมาเองนะครับ ก็จะช่วยให้ผิวนะครับดูกระจ่างใสและนุ่มชุ่มชื้นนะครับ ช่วยให้ฟื้นฟูผิวได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ในตัวของ Lipo Fat นะครับก็อย่างที่ทุกคนสงสัยแต่ผมก็จะมาบอกให้เข้าใจนะครับ ผมว่าตัว Lipo Fat เนี่ยก็จะช่วยนะครับ ตัวนี้จะช่วยให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยกระชับนะครับ นอนแค่ 30 นาทีเหมือนเราซิทอัพ 36,000 ครั้งเลยนะครับ วันนี้มาแล้วก็ต้องดูแลตัวเองให้ครบอย่างที่บอกครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมก็จะเป็นตัว Ulthera นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยยกกระชับสัดส่วนบนใบหน้าของเรานะครับ ตรงไหนหย่อนคล้อยนะครับ ผมก็จะช่วยยกกระชับได้ทุกที่ทุกตำแหน่งเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกราม เป็นเหนียง เป็นอะไรก็แล้วแต่ที่คุณไม่มั่นใจนะครับ ผมตัว Ulthera นะครับ ผมก็จะช่วยกระชับ เก็บกรอบหน้าได้คมชัดมากๆเลยครับสำหรับใครนะครับ ผมที่อยากจะดูแลตัวเองนะครับ ผมแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนนะครับ ก็สามารถแวะเข้ามาปรึกษาได้เลยนะครับ ที่ยูเรนัสคลินิกนะครับ ชั้น M นะครับ สาขา The Mall Life Store บางกะปินะครับ หรือว่าใครอยู่ใกล้ที่ไหนนะครับ ผมก็สามารถแวะเข้าไปใช้บริการกันได้ที่ยูเรนัสคลินิกทุกสาขาทั่วประเทศไทยเลยครับ